สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มามายายแต้มสิพามากินตำส้มเด้อจ้าเด้อ มาเบิ่งยายแต้มเฮ็ดหยังกินนะจ๊ะเนาะ มาจ้า นี่ครกยายแต้มจ้ะ ครกยายแต้ม ครกคู่บุญยายแต้มนะจ๊ะ นี่คือยายแต้มเฮ็ดกินมื้อนี้นะจ๊ะเนาะ เราจะมีปูม้านะจ๊ะ แล้วก็มีเม็ดกระถินนะจ๊ะ เม็ดกระถิน แล้วก็มีกุ้งสดจ้ะ แล้วก็ปูม้าจ้ะ แล้วก็นี่ก็ปูเค็มนะจ๊ะ ปูเค็มนะจ๊ะเนาะ ก็บ่มีหยังหลายนะจ๊ะ นี่เนี่ย เส้นขนมจีนเฮานะจ๊ะเนาะ สิมาตำส้มสู่กินนะจ๊ะเนาะ มา มาเบิ่งยายสิตำส้มสู่กินก่อนอื่น มา นี่เลยเห็นบ่พี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งในครกได้จ้ะเด้อ เดี๋ยวเห็นบ่ ก่อนอื่นเลยนะ ใส่พริกนะจ๊ะ อันนี้พริกแห้งนะจ๊ะ พริกแห้งซื่อๆ เนี่ยนะจ๊ะ เพราะบ้านยายนี่ต้องโขลกไว้นะจ๊ะ พริกแห้งที่บ่แม่นพริกอันนั้นเด้อจ้ะ บ่แม่นพริกขั่วเด้อจ้ะ นี่พริกแห้งเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าบ้านยายอยู่ชั้นเทิงนะจ๊ะเนาะ เฮาก็ต้องเฮ็ดหยังที่ว่าบางทีเฮาอยากกินยามค่ำยามคืนนะจ๊ะเนาะ นะจ๊ะ เฮาใส่พริกแห้งนะจ๊ะ ใส่พริกแห้ง เฮาอยู่ชั้นเทิง เฮาก็บ่อยากไปรบกวนข้างล่างเวลาเฮาตำหยังนะจ๊ะเนาะ สิ่งที่ยายนะจ๊ะ อันนี้คือพริกสดนะจ๊ะ อันนี้พริกสดยายก็ตำไว้นะจ๊ะ แต่ว่ายายหมักน้ำปลาไว้แล้วนะจ๊ะเนาะ พริกสดนะจ๊ะ ยายหมักน้ำปลาไว้แล้ว นี่จ้า ใส่ไปเลยนะจ๊ะ เผ็ดตายบ่เรื่องนะจ๊ะ ยายสิผสมกันนะจ๊ะเนาะ จ้ะ อันนี้ก็คือจังน้ำปูนะจ๊ะ น้ำปู น้ำปูนะจ๊ะ น้ำปูนะจ๊ะ อันนี้คือน้ำปูนะจ๊ะ ใส่หน่อยนะจ๊ะ น้ำปู ยายใส่น้ำปูด้วยนะจ๊ะ นี่ <coughs> โทษจ้ะ เมื่อกี้มันเป็นพริกแห้งนะจ๊ะ มันก็เลยจามนะจ๊ะเนาะ ก็เลยหยุดแป๊บนึงนะ อันนี้คือผงชูรสนะจ๊ะเนาะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายนะจ๊ะเนาะ ผงชูรสยาย มื้อนี้ยายบ่มีน้ำตาลปี๊บนะจ๊ะ ยายไม่มีน้ำตาลปี๊บ ยายก็เลยสิมาใส่น้ำตาลอันนี้นะจ๊ะเนาะ คือตำส้มสิตำลาวตำไทยก็ซ่างนะจ๊ะ ต้องใส่น้ำตาลจักหน่อยจั่งสิแซ่บนะจ๊ะเนาะ น้ำตาลจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ ยายลืมตำ ยายสิใส่กระเทียมนะจ๊ะ มื้อนี้ยายอยู่คนเดียวยายสิใส่กระเทียมนะจ๊ะ ยายสิใส่กระเทียมสองกีบนะจ๊ะ ตำกระเทียมก่อน ที่เขาขาดไม่ได้นะจ๊ะ ที่เราขาดไม่ได้เลย นี่คือไหปลาร้ายายแต้มเด้อจ้ะ มาเบิ่งไหปลาร้ายายแต้ม นี่ไหปลาร้ายายแต้มนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ ไหปลาร้ายายแตนนะจ๊ะเนาะ ที่ขาดบ่ได้เลยนะจ๊ะ มาอยู่เมืองนอกเมืองนาขาดบ่ได้ก็คือไหปลาร้านะจ๊ะเนาะ นะจ๊ะ ใส่ปลาร้านะจ๊ะ ใส่ไปเลยพี่น้อง บ่ใส่น้ำปลาเด้อจ้ะ ใส่ปลาร้าไปเลยนะจ๊ะ ไปเลยจ้า พริกให้เข้ากันนะจ๊ะ ไหปลาร้า ไหปลาร้าเฮานะจ๊ะเนาะ นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวบี้มันปูก่อนนะจ๊ะ มันปูให้แตกก่อนนะจ๊ะเนาะ จ้ะ เอานี่ใส่ไปเลยนะจ๊ะ ใส่นะจ๊ะ ยายเป็นคนบ่มักกินมะเขือเทศ แต่ว่ายายสิใส่ตำส้มนะจ๊ะ แต่ว่าตำส้มแล้วยายก็บ่กินเนื้อ ยายบ่มักกินเนื้อมะเขือเทศนะจ๊ะเนาะ มะนาวจ้ะ ไปเลย ไปเลยจ้ะ บ่ต้องย้านนะจ๊ะ เพราะว่าเฮาใส่ปลาร้าต้องสองอันนั้นนะจ๊ะ มันต้องแบบเข้มข้นนะจ๊ะเนาะ บ่ต้องย้านมันเปรี้ยวนะจ๊ะ ปลาร้าเฮาใส่ไปสองทัพพีนะจ๊ะเนาะ นี่อากาศดีแล้วจ้ะเด้อ มีแดดด้วยจ้ะ เมื่อวานนี้ฝนตกเบิดมื้อนะคะ แต่บ่ได้ตกแฮงหรอกจ้ะ ตกพอรำคาญนี่แหละจ้ะ เฮาสิมาใส่ปูเค็มเฮานะจ๊ะเนาะ ใส่ปูเค็มสักหน่อยนะจ๊ะ จ้ะ บ่ต้องย้านนะจ๊ะ บ่ต้องย้านว่าสิเค็มนะจ๊ะเนาะ มันก็กล้องมันก็ได้ส่ำนี้นะจ๊ะเนาะ มันก็เบิ่งบ่ค่อยถนัดนะจ๊ะ มันก็สิได้ประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ บ่มีผู้ใดถือกล้องให้ก็ธรรมดานะจ๊ะพี่น้องจ๋า ชิมก่อน กินคนเดียวได้อพี่น้อง ใส่ลงไปจ้ะ ใส่ปูม้าลงไป ตำปูม้าให้เข้าก่อนจ้ะ ให้เข้านี่จักหน่อยก่อน เบิ่งสีสันเด้อจ้า ของพี่น้องเอ้ย แค่ปูม้าก็เต็มแล้วจ้ะ จ้า ใส่กุ้งนะจ๊ะ จ้ะ กินเด้อจ้ะพี่น้อง จะได้ไปกินเบียร์มาเด้อ ผู้ใดเนี่ย นี่เฮาสิใส่เส้นเด้อจ้ะเด้อ ใส่เส้น ใส่หมดเลย กินเบิดมื้อ มื้อเนี่ยนะจ๊ะเนาะ พี่น้องจ๋า อยู่คนเดียวก็กินคนเดียวเนาะจ้ะเนาะ มีไผกินนำจ้ะ ลูกเต้าเขาเฮ็ดงานกันเบิดแล้วนะจ๊ะ ลูกเต้าเขาเฮ็ดงานเบิดแล้ว เกือบเต็มครกพี่น้อง โอ้ย ผู้ใดอยากกินนำยาย หอมพี่น้อง หอม หอม ชิมก่อนนะจ๊ะพี่น้อง กินมือนะจ๊ะ กินคนเดียวนะจ๊ะ ยายว่าใส่ปลาร้าจักหน่อยนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า ใส่ปลาร้าอีกสักหน่อย ยายคนมักกินปลาร้านะจ๊ะเนาะ ปลาร้าจักหน่อย เม็ดกระถินโรยนะจ๊ะ ใส่หน่อยหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะโรยข้างหน้านะจ๊ะเนาะ โอเค พี่น้องจ๋า แล้วยายขอจัดจานก่อนเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันเด้อจ้ะ แซ่บแล้วจ้ะ บ่ต้องปรุงหยังอีกแล้วนะจ้ะ แซ่บแล้ว ยายขอจัดจานแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเนาะ เป็นไงจ้า หน้าตาส้มตำนะจ๊ะ ส้มตำแล้วแล้วนะจ๊ะเนาะ ถาดเบ้อเร่อเบ้อร่า กินคนเดียวจ้ะ มาเด้อ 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 กินคนเดียวจ้า บ่มีผักหยังหรอกจ้ะเด้อ เพราะว่ายายเป็นคนบ่ค่อยมักกินผัก อันนี้ส้มผักเสี้ยนเด้อจ้ะ นี่ส้มผักเสี้ยน อันนี้ก็หัวหอมนะจ๊ะเนาะ นี่ขนมจีนเฮานี่แหละนะพี่น้องจ้า บ่มีหยังมากมายแล้วจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อจ้า มากินนำกันนะจ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อจ้าเด้อ นะจ๊ะ นะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ มาเด้อ ผู้ใดที่กินกับยายนะจ๊ะนะ มา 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 โอเคจ้า คลิปนี้ก็จบกันแค่นี้นะจ๊ะ นะจ๊ะ บ๊ายบาย